ไก่อะไรเขาก็ว่ากันไปมันก็จะมีในออเดอร์เนาะในเมนู ใน ก็ต้องปรับตัวตามยุคตามสมัยตามของที่มันแพงเพราะไม่งั้นเราขายแล้วเราไม่เหลืออะไร นะคะก็คือเมื่อก่อนไข่ไก่เบอร์3ที่ร้านใช้นะคะก็อยู่ที่แผงละ89 บาท99 บาทซึ่งทุกวันนี้ไข่ไก่เบอร์3อยู่ที่แผงละ120นะคะก็ตอนนี้ก็ยังตรึงราคายึดราคานี้ไว้ก่อนเพราะว่าก็สงสารผู้บริโภคนะคะ อย่างน้อยๆเขา ไม่มีเงินที่จะซื้อเราก็ขายไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะให้เขามีเงินเราก็จะได้ขายสินค้าออกตรงนั้นแต่ก็ต้องรอค่ะนะคะรอว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงแต่ก็พยายามช่วยเหลือกันไปนะคะโอเคค่ะ ดูที่ร้านโรตีต่างๆด้วยเหมือนกันแล้วก็อะไรอีกอ่ะ ของขึ้นของลงนอกจากเขาจะไปซื้อทำเองเนาะ เขาก็จะไปซื้อทำ แต่เราโชคดีตรงที่ว่า ขาประจำเยอะ มาซื้อซ้ำอย่างเงี้ยค่ะมาซื้อซ้ำ ต้องการพิเศษเขาก็จะระบุมาพิเศษหมูพิเศษไข่พิเศษ ไก่อะไรเขาก็ว่ากันไปมันก็จะมีในออเดอร์เนาะในเมนู ใน ไข่ นี่เขาขาย ใช่ รู้วันนี้ ไข่แพงเขาก็เลย ทำข่าวเรื่องไข่ ร้านตามสั่งก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะแต่เป็นที่ถ้าเป็นร้านผัดหมี่ผัดไทยเนี่ย